ตอนนี้นะคะติ๊กก็อยู่ที่ Chelsea Market ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศด้านในนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะคะ
เข้าไปฝั่งไหน
เข้าไปฝั่งนี้ โอเค ได้ ด้านในก็จะถ่ายรูปไหม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Chelsea Market นะคะ Chelsea Market เนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นโรงงานเก่าของ ทำขนมโอริโอนะ แล้วตอนนี้เขาก็เปลี่ยนมาเป็นตลาดนะคะ และด้านในเนี่ยก็จะมี shop ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของกินนะคะ แล้วก็แหล่งช้อปปิ้งต่างๆนะคะ ตอนนี้ต่อให้ เป็นโควิดเนาะ แต่ว่าเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแล แล้วก็ยังเข้าไปได้ทุกคนจะต้องใส่หน้ากากกันนะคะ เดี๋ยวติ๊กพาเข้าไปดูด้านในเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาเดินไปดู ดูเขาแต่งเก๋มากเลยอะ ให้ดูบรรยากาศนะว่าการตกแต่งของเขานะคะ เป็นแบบว่าแนวแบบว่าเท่ๆเนาะเหมาะกับการถ่ายรูปมากที่เนี่ย
เก๋ๆเลยค่ะ
เห็นไหมเก๋ไหมถ่ายรูปป่ะอยากถ่ายรูปป่ะ
อุ๊ย มีดอกไม้
เออสวยงาม
หยิบกล้องขึ้นมา เจ๊บอกว่า
ถ่ายได้
เอาไทย
อ่าฮะ ถ่ายได้อุ้ยตกใจเห็นตัวเอง <laughs> จะสังเกตว่าคนน้อยคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็เดินดู อันนี้เป็นแบบว่าช็อกโกแลต อ๋อ แต่ว่าเขาไม่ให้เข้าไปแล้วมั้งเนี่ย เขาให้เหมือนแบบว่าออเดอร์แล้วก็ pick up เท่านั้น เออ ก็อยู่ในช่วงโควิดก็ถือว่าเงียบพอสมควรนะคะ ถ้าเทียบกับว่าช่วงปกติเนาะ มีร้านกาแฟ แล้วก็จะมีร้านอาหารต่างๆนะคะ หลายร้านก็ปิดเนาะ ถ่ายรูปได้นะตรงนั้นน่ะสวยงาม ตรงนี้ก็เป็นมุมสวยนะคะ ตรงนี้มันเป็นป้ายเดี๋ยวให้ดูตรงนี้มันเป็นป้าย นี่คือป้ายของร้านต่างๆ เป็นช็อปต่างๆนะ เนี่ยมีร้านไทยด้วยนะคะ ที่ชื่ออายดานะเห็นไหมร้านไทย
อ๋อร้านที่บอกว่าที่เรามากินเมื่อคืนนะ
ตรงเนี้ยใช่ที่เราจะมาเมื่อคืนแต่ไม่ได้มา ตรงเนี้ยเป็นจุดโปรดของติ๊กในการถ่ายรูปเลยนะคะ เพราะว่ามันเก๋ๆเนาะแต่จริงๆเป็นชื่อของช็อปในนี้นะคะ แต่ว่าเราก็ถ่ายรูปตรงนี้ก็สวยเหมือนกันเดี๋ยวถ่ายไปให้ดู
ไหนอะร้านไทย
อันนี้ก็เป็นร้านอาหารไทยนะคะ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase?
อะไรอ่ะ
ช็อกโกแลต
โอ้ยน่ารักจังเลย
อันละบาทเอง
เออเป็นของฝากไงน่ารักดี อันนี้เป็นพวกช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอะไรอ่ะ
มันทำแพ็กเกจน่ารักดีเนาะแพ็กเกจน่ารักดีเหมาะกับเป็นของฝากเลย ข้างในก็เป็นเหมือนเป็นร้านของฝากด้วย มีตะกร้าใส่ อันนี้ก็เหมือนจตุจักรบ้านเราเลยอะ <laughs> นึกว่าสวนจตุจักรบ้านเรานะคะเหมือนสวนจตุจักรเลย
Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now.
ถ้าใครที่ชอบในแนวชิคๆนะคะติ๊กแนะนำเลยนะคะ ถ้าใครที่มาเที่ยวนิวยอร์กนะคะ ตรงนี้นะคะ คือ Chelsea Market เนี่ยจะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเลย ให้ดู
That you're slipping. Things that you're feeling. Capture your body, get your best side.
มีหลายมุมมากเลยเหมาะกับถ่ายรูปแบบชิคๆนะคะ แล้วจะเป็นงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ย อย่างร้านต่างๆ การตกแต่งของเขาเนี่ยก็ตกแต่งเป็นแนวที่แบบว่า art นะคะ ก็สามารถมาเที่ยวได้นะคะ Chelsea Market แล้วตรงใกล้ๆกับ Chelsea Market เนี่ยก็ยังมีสถานท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นทางรถไฟเก่าเดี๋ยวติ๊กจะพาไปดูนะคะ
Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.